เสียหายหลายแสน เสียหายแล้วครับ บ้าพลังไปนิดนึง ทำไมถึงว่านะครับ เนี่ย มาดูเอา เบิ่งเอาโลด บ้าพลังไปหน่อยอัดกระจกแตก ทะลุปรุโปร่ง ชัดเจนดีมาก ถ้ามองจากหน้ารถ ทะลุปรุโปร่งดีมาก เห็นชัดมาก กระจกใสดีจริงๆ ชัดแจ๋วเลย แต่ว่าแดด ถ้าแดดมาจากหน้ารถนี่คือนั่งกลางแดดเต็มๆ เสียงต่างๆ เข้าเต็มๆ แมลงตอนเย็นตอนกลางคืน รับเต็มๆ เลยครับตอนนี้ บ้าพลังนิดหนึ่งกระจกแตกหมดเลย เสียหายเลยด้วยความบ้าพลังไปหน่อย เนี่ยเศษกระจกเต็มหน้ารถ วันนี้กำลังว่าจะเก็บ นี่ครับ มุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ของแท้เลย เสียหาย เดี๋ยวค่อย ไม่รู้ว่าบานเท่าไหร่ คงจะหลายพันอยู่เหมือนกัน หาตังค์เปลี่ยนกระจกอีกแล้วครับ